แบบนี้มันต้องไป แบบนี้มันต้องไป เติมแต้มบุญเสริมความปัง กับ4วัดศักดิ์สิทธิ์เมืองกรุง ที่ไปได้ตลอดปีไม่ต้องรอเทศกาล ใครอยากจะขอให้ชีวิตพบเจอแต่ความสุขความสำเร็จโชติช่วงชัชวาลให้ไปที่นี่เลย วัดอรุณราชวราราม วัดสวยติดอันดับโลกในกรุงเทพ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดดเด่นด้วยพระปรางสีขาว สุดวิจิตรอลังการที่เป็นเอกลักษณ์ ที่นี่ทั้งคนไทยและคนต่างชาตินิยมมาท่องเที่ยว และขอพรให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ พบกับความสำเร็จสมหวัง ชีวิตก็มีแต่ความสุขสดใส เหมือนดังอรุณรุ่งนั่นเอง ไปต่อกันกับวัดโพธิ์เชื่อกันว่าใครที่อยากจะเสริมความปัง เรื่องความรักแล้วแล้วก็ มาไหว้พระนอนองค์ใหญ่ ขอพรขอความรักดีๆ เห็นว่าสมหวังกันไปก็หลายคนแล้ว ที่นี่ยังเป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความสวยงาม และมีคุณค่าระดับโลกเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งจุดหมายสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่ต้องมาให้ได้สักครั้งหนึ่ง ส่วนใครที่อยากจะเสริมความนิยม อยากมีชื่อเสียงโด่งดัง เสริมสิริมงคลให้คนรักคนเมตตา ก็มาที่นี่เลย วัดระฆังโฆสิตาราม เมื่อเข้ามาภายในวัดก็จะพบกับแลนด์มาร์คสำคัญ ระฆังใบใหญ่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ถ้าเห็นสิ่งนี้รับรองมาถูกที่แล้ว มาแล้วก็อย่าลืมเข้าไปไหว้พระ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ ขอพร ขอโชคลาภและขอความเมตตามหานิยม ชื่อเสียงโด่งดังไปไกล ดังเสียงดังก้องกังวานอันไพเราะของระฆังที่ได้ยินถึงที่ไหน ก็มีคนรักคนเมตตาถึงนั่น และถ้าใครอยากจะเสริมความสำเร็จ ขอชัยชนะให้ชนะทุกอุปสรรคให้ไปที่วัดชนะสงคราม ที่นี่มีผู้คนนิยมมาสักการะพระประธานในพระอุโบสถ และพระรูปของสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถเพราะเชื่อว่าจะทำให้มีชัยชนะเหนือศัตรู และก็จะได้รับผลสำเร็จสมหวังตามปรารถนา และทั้งหมดนี้ก็เป็น4วัดศักดิ์สิทธิ์ในกรุงเทพที่เพื่อนๆสามารถไปไหว้พระเสริมความปังได้ตลอดปี ไม่ต้องรอเทศกาลเลยฮะ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสนุกๆ ทั้งกินทั้งเที่ยวแบบว้าวๆอีกมากมาย กดติดตามกด Subscribe พวกเราไว้ได้เลยนะ